มัดไอ้แจ็คแป๊บโฮเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ประเทศฟินแลนด์ ส่งเขียดบักจิก Gen สองไป โคตรทุลักทุเลวันนี้ ฟินแลนด์ของจริง โอ้โหตกตกตกโอ้โห นี่ เป็นไง ฟินแลนด์ของจริงครับ เต็มปากเขียดบักจิก คันซาดิสทัวร์นาเมนต์ลอกแบ็กเดวิลลูซิเฟอร์ซีที ช่อนฟินแลนด์ตัวแรก เป็นตะกัดคักตรงนี้ กัดเลยไหมเลย อุ้ยปลาตัวบักไง อุ้ย ปลาตัวบักไง ห้องไห้เลยก่อนนี่ ตัวบักไงเห็นปะเห็น ยังไงก็เห็น โอ้โห ไม่อยู่ อะไรวะ โอ้ยติด ปลากำลังจะกัด เดี๋ยว ค่อยลงไปเอา อยู่ อยู่ เออ อ่า เออ เหยื่อขาด ตอนแรกเหยื่อขาด ก็เลย ก็เลยมัด มัดไอ้แจ็คแป๊บโฮเห็นไหมเนี่ย มัดไอ้แจ็คแป๊บโฮใส่เลย ไม่ต้องต่อ <laughs> ไม่ได้ต่อกิฟไม่ได้ต่ออะไรสักอย่างเลย เพราะว่าสายขาดเดี๋ยวลงไปเอาเหยื่อตัวนั้น <laughs> เรียบร้อยช่อนฟินแลนด์ตัวที่สอง โอ้โห ชิบหาย